ครับมาเจอกันยามเที่ยงนะครับ คลิปนี้จะมาตอบคำถามนะครับจากทางบ้านที่ถามมาว่าผมปลูกข้าวนะพันธุ์นี้นะครับมันได้ ผลผลิตดีไหมนะครับแล้วก็หนึ่งไร่เนี่ยมันได้กี่ตันนะครับ แล้วก็ น้ำหนักดีไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ดูรวงข้าวก็โอเคนะเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ เป็นวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ ก็ใกล้ที่จะเที่ยงวันแล้วนะครับ ก็จะกลับบ้านไปรับประทานอาหารเที่ยงเนาะก็เลย เอาแวะทุ่งนานะครับ ก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกนิดนึงนะครับเพื่อจะตอบคำถามนะ ก็เผื่อเพื่อนๆที่ สนใจนะครับคนไหนที่สนใจอยากจะปลูกข้าว นาปีนะครับข้าวดอนาปีแบบนี้นะครับว่า อ่ามันเป็นยังไงนะครับคือข้าวมันได้ผลผลิตดีไหมอะไรไหมนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาดูรวงข้าวก่อนนะครับก่อนที่จะไปตอบคำถามเนาะนะครับ ว่าลักษณะภาพรวมเป็นยังไงเนาะนะครับ นะรวงข้าวนะอย่างที่เห็นนี้นะครับนะ ก็รวงก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็พอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ ก็อย่างข้าวที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตองต้นเตี้ยนะครับ ก็ต้นจะไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความกินอร่อยของข้าวเนาะผมจะบอกความกินอร่อยก่อนนะครับ คือข้าวข้าวพันธุ์ที่ผมปลูกเนี่ยนะครับ คือจะถามว่ากินอร่อยไหม นิ่มไหมหอมไหมอะไรไหมเนี่ยนะครับ คือมันนิ่มมันหอม นะครับในช่วงที่ข้าวเก็บเกี่ยวใหม่ๆเนี่ยนะครับ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บเกี่ยวใหม่ๆแล้วเราเอาไปสีนะครับเป็นข้าวใหม่ปีนี้นะครับมันจะนิ่มมันจะหอมนะ จะนิ่มจะหอมนะครับ ก็นึ่งไม่นานอ่ะก็แช่ หมาข้าวแช่ข้าวไว้ก็ ครึ่งคืนก็แล้วกันนะครึ่งคืน คืออย่างครึ่งคืน ก็คืออย่าง อย่างถ้าจะให้ดีนะก็ประมาณเที่ยงคืนออกมาแช่ข้าวเงี้ย <laughs> นะครับมันก็จะพอดีในการหุงตอนตอนนึ่งตอนเช้าเนาะ แต่คงจะไม่มีใครทำหรอกแบบนั้นนะครับส่วนน้อยที่จะทำนะครับ ก็คือเขาก็จะแช่ข้าวไว้แต่ตอนเย็นนั่นแหละนะครับ อ่าพอถึงตอนเช้าเราก็ นึ่งข้าวครับนึ่งข้าวตอนเช้า ครับแต่เราก็ต้องดูเอาว่า นึ่งแป๊บเดียวนะครับไม่ต้องนึ่งนานนะถ้านึ่งนานมันก็จะข้าวมันก็จะเหนียวนะครับจะเหนียวมันก็จะนิ่มเกินนะครับ อันนี้คือข้าวใหม่นะครับพูดถึงข้าวใหม่นะนะครับ แต่ถ้าเกิดข้าวที่ผ่านไปประมาณ สี่เดือนนะครับสี่เดือนห้าเดือนไปแล้วนะนะครับข้าวมันจะเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับมันก็จะไม่นิ่มแบบนั้นแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มแข็งแล้วนะเริ่มแข็งเริ่มอะไรแล้วนะครับ ก็จะนึ่งนานปกติแล้วแหละนะครับ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าหลังสามเดือนสี่เดือนไปแล้วนะข้าวมันเริ่มพอดีของมันนะครับมันก็คือข้าวมันก็จะกินก็พอดีพอดีนะครับ มันก็ไม่แข็งไม่อ่อน มันก็ไม่แข็ง ไม่ นิ่มเกินไปนะครับ แต่ความหอมมันก็จะไม่มีแล้วนะนะครับถ้าเกิดว่าหลังสามเดือนสี่เดือนไปแล้วอะนะครับ คือความหอมข้าวใหม่มันก็จะไม่มีแล้วมันก็จะเป็นข้าวแบบธรรมดาทั่วไปเป็นแป้งธรรมดาทั่วไปที่เรากินกันนะครับ นะ ก็คือที่ผมเลือกพันธุ์ที่มาปลูกเป็นข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตองต้นเตี้ยเนี่ยที่ในนาเนี่ยก็เพราะว่า คือลักษณะข้าวมันทนแล้งทนตายนะครับ ทนแล้งทนตายแล้วก็ มันคือ จากที่ดูเนี่ยคือความเสียหายมันน้อยนะครับแล้วต้นมันเตี้ยด้วยมันไม่ล้มนะครับ แล้วก็ลักษณะรวงข้าวรวงอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะเนาะค่อนข้างที่จะข้าวมันจะได้เยอะนะครับ คือเมล็ดข้าวมันจะจะเยอะมันจะเสมอกันนะนะครับ มันผลผลิตมันจะได้โอเคคือมันได้แน่นอนนะคือ คือได้แน่นอน ก็คืออย่างที่ ที่ผมปลูกนะคือเราปลูกเอาไว้เพื่อการบริโภคในครัวเรือนนะครับเราไม่ได้เน้นขายนะครับ คือเน่าข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตองแบบนี้นะครับ ผมจะปลูกคืออ่าเน้นบริโภคในครัวเรือนนะครับ เนี่ยรวงข้าวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะยัดกันแน่นเลยนะครับ คือเน้นบริโภคในครัวเรือนคือเราเน้นแน่นอนนะครับคือหนึ่งปีเราต้องการข้าวที่แน่นอนนะนะครับ นะ คือถ้าเกิดว่าปลูกข้าวพันธุ์อื่นเนี่ยมันอาจจะได้น้อยนะครับ แล้วก็มันจะไม่เหมาะสมกับพื้นที่ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะบอกผลผลิตต่อไร่ก่อนนะนะครับอย่างข้าวแปลงนี้นะเคย เอออย่างอย่างปีที่แล้วเนาะอย่างปีที่แล้วนะหมดเนี่ยมันประมาณสามไร่นะครับ เอาตีไว้สามไร่เนาะนะครับ มันจะได้ข้าวอยู่ประมาณหกสิบกระสอบ หกสิบกว่านั่นแหละนะครับแต่ผมตีไปประมาณหกสิบกระสอบนะ กระสอบหนึ่งหนักประมาณ ว่าไปสามสิบโลไม่ถึงมั้งประมาณ ยี่สิบกว่าโล ยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบแปดโลอ่ะยี่สิบแปดโลนะครับ ยี่สิบแปดโลถ้าว่าได้หกสิบกระสอบ หกสิบกระสอบมันก็จะได้อยู่ อ่าก็ตีไปก่อนสักสิบยี่สิบกระสอบเนาะยี่สิบกระสอบ ยี่สิบกระสอบ ยี่สิบกระสอบนะยี่สิบกระสอบแต่ผมคิดมาแล้วนะเนี่ยดูก่อน นะครับ ถ้าเกิดว่า ข้าวนะครับข้าว หกสิบกระสอบ อ่า กระสอบละ ยี่สิบแปดกิโลนะครับเอามาคูณกันมันจะได้อยู่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะก็จะได้อยู่ตันหก ครับ หมดเนี่ยได้ตันหกนะตันหก ครับถ้าเกิดว่า เอาพันหกมาหารสามก็ได้อยู่เท่าไหร่ ห้าร้อยหกสิบโลต่อไร่นะครับ เนี่ย หมดเนี่ยได้ห้าร้อยหกสิบโลนะครับผมก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะนะครับ ห้าร้อยหกสิบโลต่อไร่คือหนึ่งไร่ก็ได้อยู่ห้าร้อยกว่าโลนะ ห้าร้อยหกร้อยโลประมาณนี้แหละนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะนะครับ อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ คือหนึ่งไร่ได้หนึ่งตันนี่มัน มันไม่มีหรอกนะมันหรือว่ามันมีใครทำได้นะ แต่สำหรับผมนี่มันไม่น่าจะทำได้หรอกนะประมาณ เจ็ดร้อยโลนี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับหนึ่งไร่ แต่ที่ผมทำได้นี่มันประมาณ นี่แหละ ประมาณห้าร้อยกว่าโลหกร้อยโลนะครับต่อไร่เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะนะครับสำหรับการปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือนนะครับเราไม่เน้นขายนะ ก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับก็บริโภคในครัวเรือนก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงคน ครับเลี้ยงสุนัขเลี้ยงอะไรไปนะครับมันก็พอกินจนเหลือปีหนึ่งนะครับ ข้าวเปลือกหกสิบแก่นหกสิบลูกเนี่ย มันหกสิบกว่านู่นนะนะครับ เพราะว่าเราเผื่อไปใน พวกชลาแมลงด้วยที่มันจะเสียหายนะครับข้าวที่เห็นทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องเผื่อ นกเผื่อหนูเชื้อราแมลงนะครับ ที่มันจะมากัดกินข้าวเนี่ยนะครับ แล้วก็มันจะร่วงไประหว่างทางที่เรา เก็บเกี่ยวอีกนะครับอย่างรวงนึงมันก็จะร่วงไปเยอะเหมือนกันนะ เมล็ดก็ร่วงไปเรื่อยๆมันแห้งเรื่อยๆถ้ามันถ้าปล่อยให้ข้าวมันแห้งเยอะมันจะร่วงเยอะนะครับข้าวนะ อันนี้แหละที่เขาจะเก็บเกี่ยวกันในช่วงที่ว่าข้าวมัน เต่งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเกี่ยวเลยนะครับเราจะไม่รอให้ มันแห้งเกินไปไม่งั้นมันก็จะหักร่วงไปตามพื้นตามอะไรมันจะมันจะเสียหายเยอะไปอีกนะครับ นะครับข้าวพันธุ์นี้ก็จะผลผลิตก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามมาเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็คลิปนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับไม่มากก็น้อยนะ ก็แบ่งปันประสบการณ์การปลูกข้าวนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปกับช่วงบรรยากาศยามเที่ยงนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปรับประทานอาหารเที่ยงแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ